สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าผักกาดหอมนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่สิบเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ชื่อว่า จมหนี้เสียเอกราชหมายความว่าอย่างไร เนื้อหาใจความเนี่ยผักกาดหอมเริ่มต้นด้วยการเชิญชวนว่า กรุณาล้างหูรอไว้เลยนะครับ หูของเรานี่แหละครับ ในวันนี้ครับบ่ายสองโมงเป็นต้นไปเนี่ยนายกเศรษฐาก็จะแถลงเรื่องของการแจกเงินดิจิตอลหัวละหมื่นบาท ส่งสัญญาณมาชัดเจนเลยนะครับว่าจบครับจบแน่ๆ เศรษฐาบอกว่าก็บอกแล้วยังไงล่ะครับว่าอย่าพูดเล็กพูดน้อยเดี๋ยวผมพูดเองพูดคนเดียวจบเลย เศรษฐาบอกว่าอย่างนี้นะครับสาธุ ก็ขอให้จบจริงกันแล้วกันนะครับแต่ว่าจะจบแบบประชาชนเข้าใจตรงกันว่าเงินดิจิตอลวอลเล็ตคืออะไร เอาไปใช้ยังไง จ่ายกี่งวดซื้ออะไรได้บ้างซื้อได้ที่ไหนเกี่ยวโยงกับระบบภาษีหรือไม่อย่างไร ถ้าไม่เคลียร์มันคือไม่จบนะครับ สามสี่ วันมานี้เนี่ยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังอย่างจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยเงียบกริบเลย หรืออาจจะเป็นเพราะว่ายิ่งพูด ก็ยิ่งเยอะ พอยิ่งเยอะมันก็ยิ่งสับสนอย่างนั้นไหมครับ ไอ้ที่มั่วเนี่ยก็เพราะว่าเจ้าภาพยังเข้าใจไม่ตรงกันเลยนะครับแล้วชาวบ้านเขาจะรู้เรื่องได้ยังไงล่ะครับ แต่ก็พอที่จะสรุปสถานการณ์ล่าสุด ก่อนที่นายกจะแถลงข่าววันนี้ สรุปได้อย่างนี้กันแล้วกันนะครับว่าคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการเติมเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยได้สรุปเรื่องส่งให้คณะกรรมการชุดใหญ่ และยังคงยืนยันหลักเกณฑ์การคัดแยกกลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตสามกลุ่มเหมือนเดิมนั่นแหละครับ คือสามแนวทางตัดคนรวยออกจากลาภลอยที่รัฐบาลจะมอบให้แนวทางที่ว่ามีดังต่อไปนี้นะครับแนวทางที่หนึ่งคือตัดสิทธิ์คนที่มีรายได้เกินเดือนละ ห้าหมื่น บาท และมีเงินในบัญชีไม่ต่ำกว่า ห้าแสน บาทซึ่งจะเหลือผู้ที่เข้าเกณฑ์ได้รับ หนึ่งหมื่น บาทที่เป็นดิจิตอลเนี่ย สี่สิบเก้าล้านคนจะใช้งบประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น ล้านบาทนี่เป็นทางที่หนึ่ง ทางที่สองครับ ตัดสิทธิ์คนที่มีรายได้เกินเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท และก็มีเงินในบัญชีไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทตัดออกไปซึ่งแปลว่าจะเหลือผู้ที่อยู่ในเกณฑ์จะต้องแจก หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเหลืออยู่ สี่สิบสาม ล้านคนเท่ากับใช้งบประมาณ สี่แสนสามหมื่น ล้านบาท และก็แนวทางที่สามนะครับคือการให้สิทธิ์เฉพาะกลุ่มเปราะบางซึ่งก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีอยู่ประมาณสักสิบห้าล้านสิบหกล้านคนประมาณนี้แหละครับก็จะใช้เงินงบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท สามแนวทางที่ว่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคณะกรรมการชุดใหญ่จะเคาะเอาแนวทางไหนให้นายกรัฐมนตรีเป็นคนแถลง แต่ว่าทั้งสามแนวทางเนี่ย มันมันน่าจะเป็นคนละวัตถุประสงค์ที่รัฐบาลได้ประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่ารัฐบาลยืนยันนโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตเพื่อ เพื่ออะไรครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เท่านั้นนะครับย้ำว่ากระตุ้นเศรษฐกิจขีดเส้นใต้อีกห้าสิบหกทีเลย กระตุ้นเศรษฐกิจเท่านั้น ไม่ใช่นโยบาย สงเคราะห์ผู้ยากไร้ไม่ใช่เพราะฉะนั้นทางเลือกที่สามเนี่ยมันจะไม่เข้าข่ายวัตถุประสงค์ของรัฐบาล แต่ถ้าหากว่ารัฐบาลเลือกข้อที่สามก็ต้องอธิบายให้ได้นะครับว่านโยบายนี้ตกลงแล้วเนี่ยมันเพื่ออะไรกันแน่ครับ ในเมื่อทางเลือกที่สามไม่ใช่มันก็เหลือแค่หนึ่งกับสองเท่านั้นแหละครับซึ่งใช้งบประมาณไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นักแต่ แต่มันก็มีคำถามว่า แล้วมันจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงหรือเปล่านี่ยังเป็นคำถามที่รัฐบาลต้องตอบด้วยความรับผิดชอบกับงบประมาณแผ่นดินที่มาจากภาษีประชาชนนะครับพูดง่ายๆภาษีกูนี่แหละครับ ภาษีกูนี่แหละ ที่มาของเงินเนี่ยชัดเจนที่สุดณเวลานี้คือมาจากงบประมาณแผ่นดินงวดแรกอยู่ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกสามงวดเนี่ยตั้งเป็นงบผูกพันไปอีกสามปี มีคำอธิบายของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังฟังแล้วงงหนักเข้าไปอีกครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยบอกว่าเนื่องจากรัฐบาลยืนยันว่าจะจัดสรรเงินให้อย่างแน่นอน โดยเม็ดเงินที่จะมีการใช้จ่ายจำนวนแสนล้านต่อปีจะเป็นแรงจูงใจให้ร้านค้าเนี่ยเข้าร่วม การจัดสรรงบประมาณในแต่ละปีแต่ละปีรัฐบาลจะจัดทำเป็นงบผูกพันเพื่อป้องกันปัญหาการขาดแคลนแหล่งเงิน ก็อธิบายความมาแบบนี้แหละครับแล้วไหนล่ะครับที่บอกว่าแจกปูพรมงวดเดียวทั้งประเทศต้องใช้ให้หมดภายในเวลาหกเดือนไหนครับ แสดงว่าต้นปีหน้าเนี่ยต้องมีเงินเอามากองเอาไว้แล้ว สี่แสนถึงห้าแสนล้านบาทใช่หรือไม่ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังพูดเองไม่ใช่เหรอครับว่าการแบ่งแจกเป็น สามถึงสี่ งวดจะไม่เกิดผลในการฉุดกระชากเศรษฐกิจเพราะรัฐบาลมีเป้าหมายในการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ มันต้องทิ้งบอมลงไปในคราวเดียวกันเลยแล้วทำไมล่ะครับ ทำไมต้องแบ่งจ่ายทำเป็นงบผูกพันรวมสี่ปีครับทำไมเพราะอะไรยังไงนี่แหละครับยังสะท้อนมารัฐบาลเนี่ยอาจจะแบ่งแจกสี่งวดงวดละ สองพันห้าร้อย บาทแล้วมันจะเกิดพายุหมุนกระตุ้นเศรษฐกิจตรงไหนล่ะครับ ก็ออกจะหวั่นใจอยู่เหมือนกันนะครับว่านายกเศรษฐาเนี่ยแถลงแล้วมันจะไม่จบแต่คนที่แถลงแล้วต้องให้ร้อยเต็มสิบคือสุทินคลังแสงนะครับพูดไม่ผิดนะครับคะแนนเต็มมันแค่สิบคะแนนเองแต่เอาไปร้อยหนึ่งเลย สุทินเนี่ยพูดแล้วก็ดูผ่องขึ้นมาชั่วข้ามคืนสุทินบอกว่าอย่างนี้ครับ ประเทศไทยเนี่ยคนเก่งมีเยอะครับ แต่เล่นไม่เข้าขากันเองทีมเวิร์กและยุทธศาสตร์ร่วมเนี่ยไม่มี คิดเรื่องความมั่นคงไปคนละอย่างทั้งเรื่องความมั่นคงและการพัฒนาประเทศ คุณเป็นนักธุรกิจ คุณเป็นนักเศรษฐศาสตร์คุณเป็นนักกฎหมายคุณเป็นนักการทหารคุณเป็นนักวิชาการคุณก็คิดในมุมมองของตัวเอง เวลาเอามาพัฒนาประเทศก็คิดหลอมรวมกันไม่ได้ สุทินพูดอย่างนี้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ตั้งใจหรือบังเอิญนโยบายหลับตาแจกเงินดิจิตอลมันก็เข้าข่ายหลอมรวมความคิดกันไม่ได้มันก็เลยมั่วไปหมดนะครับ ที่ต้องซูฮกสุทินอีกมุมหนึ่งคือมุมของเรื่องความมั่นคง สุทินบอกว่าอย่างนี้ ในส่วนของกระทรวงกลาโหมที่ดูแลความมั่นคงเนี่ยอยากจะทบทวนกับท่านว่าความเป็นเอกราชนั้นเริ่มจากอะไรบ้าง สมัยก่อนเนี่ยนะครับใครรุกรานแล้วชนะก็กวาดต้อนเอาคนไปเป็นลูกน้องรบกันเพื่อเอาคน การสูญเสียเอกราชคือสูญเสียคนไปให้กับประเทศนั้นๆ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยเริ่มไม่เอาพื้นดินหรือว่าอาณาเขตกันแล้วนะครับใครสูญเสียเอกราชก็คือการสูญเสียพื้นดินแต่สมัยนั้นไม่ใช่เพราะว่าการรบในปัจจุบันเป็นการสูญเสียเอกราชทางด้านเศรษฐกิจ ประเทศหลายๆประเทศต้องจมอยู่กับหนี้หลายๆประเทศ ถูกต่อท่อเอามาดูดเงินออกไปเป็นลักษณะของทุนข้ามชาติเล็กที่สุดสูญเสียเอกราชทางเศรษฐกิจเราเคยเป็นหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ และก็ถูกจำกัดด้วยกฎหมาย สิบเอ็ด ฉบับด้วยกัน เอกราชอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องปกป้องคือความมั่นคงทางวัฒนธรรม เราจะอยู่เป็นคนไทยครบ หกสิบเจ็ด ล้านคนมีที่ดินครบ สามร้อย กว่าล้านไร่ แต่ไม่เหลือวัฒนธรรมเลยเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้เรื่องรากเหง้าของตัวเองไปนิยมแล้วก็นำวัฒนธรรมต่างชาติเขาไม่มีข้อเกาะเกี่ยวเหนี่ยวนำกันสุดท้ายเนี่ยเราก็จะเสียเอกราชทางวัฒนธรรมไป เอกราชในวันนี้จึงมากกว่าเรื่องของแผ่นดิน จึงฝากให้พวกท่านเนี่ยคิดนะครับเมื่อปัจจุบันเอกราชเป็นลักษณะแบบนี้ก็ต้องมาพูดถึงเรื่องความมั่นคงเรื่องของยุทโธปกรณ์ที่จะมาปกป้องเอกราชเหล่านี้ที่ต้องเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เดิมทีเนี่ยเราคิดว่ามีแต่ภัยคุกคามทางทหารเท่านั้น แต่ปัจจุบันมันมีภัยคุกคามใหม่ที่ท้าทายทั้งจากภายในและก็ภายนอกประเทศ เคยคิดถึงว่าต่อไปเนี่ยจะไม่มีการรบกันแล้วนะครับ อยู่ดีๆยูเครนกับรัสเซียก็ล่อกันละ พี่นอนหลับอยู่ตื่นขึ้นมาอ้าว อิสราเอลโดนได้ยังไงล่ะครับถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าจะไม่เกิดกับบ้านเรา ถ้าเกิดอยู่ดีๆทะเลจีนใต้พรวดขึ้นมาแล้วจะว่ายังไงครับภัยความมั่นคงนอกประเทศก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับและสิ่งที่ฝังตัวแล้วเดินต่อไปเรื่อยๆคือเรื่องของมหาอำนาจสองขั้วตอนนี้ มีขั้วใหม่ใครกับใครที่ทำสงครามอยู่ทุกวันดังนั้นเราต้องวางตัวให้ดี ถ้าเกิดเราวางตัวไม่ดีเนี่ยเราก็โดนอีกแค่นั้นอยู่ดีๆเราจะถูกเขาดึงเข้าไปอยู่ดีๆช้างสารชนกันหญ้าแพรกก็แหลกลานนะครับ เราฝากให้ช่วยกันคิดว่าเราจะทำอย่างไรหาจุดยืนจะทำอะไรอย่างไรให้รอดจากช้างสารที่ชนกันหญ้าแพรกก็จะรอดนะครับ นี่แหละครับสุทินคลังแสงว่าเอาไว้อย่างนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคนที่เขียนสคริปต์ มีคนเขียนให้หรือเปล่าหรือว่าด้นเองแต่อย่างน้อยมันก็ออกจากปากของสุทินนั่นแหละครับ ภัยคุกคามบางทีเนี่ยมันมองไม่เห็นหรอก แต่ก็ต้องเตรียมรับมือรัฐบาลก็ต้องพร้อมในทุกๆสถานการณ์ไม่ใช่ว่าใช้เงินกันจนหมดตูดเลยหันมาอีกทีข้าศึกมาเคาะประตูอยู่หน้าบ้านแล้ว ไอ้ภัยคุกคามเนี่ยมันมีทั้งภัยความมั่นคงมีทั้งภัยทางเศรษฐกิจแต่รัฐบาลดันมาเทหมดหน้าตักไปแล้วและจะเอาอะไรมาสู้ล่ะครับระวังนะครับระวังจะเสียเอกราชประเทศจะจมอยู่กับหนี้นะครับระวังให้ดีครับ